สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สุขคนนะครับ มื้อนี้เป็น วันหยุดเนาะครับเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินเนี่ยครับ ตำหมูยอ ตำหมูยออุบลครับผม มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ ตำหมูยออุบลเนาะครับเนาะน้องสาวเพิ่น แบ่งมาให้ลองเบิ่งครับ เพิ่นว่าแซ่บ แซ่บจังไดก็บอกต่อแน่เด้อเพิ่นว่า มาครับพี่น้องครับ ผักกับเฮาก็มีประมาณนี้ครับผม แซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้ ฮะบ่เอาหลายเนาะครับเนาะจัดเลย ซิมเบิ่งก่อนครับ ตำหมูยอกะลวกเนาะครับเนาะลวกมากอะ มาตำใส่ น้ำปลาแดกเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ น้ำโจกๆเลยครับ มาซดน้ำนำกันครับผมมื้อนี้ เผ็ดๆแซ่บๆนัวๆครับผมนำกันมื้อนี้ เดี๋ยวลองซิมเบิ่งก่อน แซ่บคือเพิ่นว่าบ่ โอ้ แซ่บของเพิ่นอยู่ครับ มีถั่วฝักยาวพร้อมนะครับเนาะ โอ้ถั่วรอบนี้ยาว ฝักยาวอีหลีครับ มื้อนี้ผมก็จัด ข้าวปุ้นมาพร้อมนะครับ จัดหนักเลยครับ ใส่ถ้วยหน่อยพุ่นเนาะ ผมก็เอาเส้นใส่ไปเลย เส้นใส่ไปเลยนะครับเนาะ มาดูดเส้นน้ำกันครับผม นี่ครับ แซ่บๆน้ำกัน รสจัดจานดีแท้ๆครับ สุดยอด เลยครับมื้อนี้ เมนูแซ่บๆ ข้าวปุ้นครึ่งกิโลเนาะครับเนาะ กับหมูยอสองแท่ง เอามาตำ แซ่บๆใส่กันครับ อาจจะมีเสียงรถ เสียงล่าเนาะจังหน่อยครับ ก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ เราอยู่ในชุมชนนะครับเนาะ ก็ตอนนี้ แซ่บอย่างเดียว แซ่บอยู่ด้วยครับหมูยออุบล ทางน้องสาวเพิ่นแบ่งมาให้ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ของแซ่บ ต้องบอกต่อครับ หมูยออุบลโอ้ข้าวปุ้นพี่พี่น้อง มาดูเจนข้าวปุ้นนำกันเด้อครับ หาข้าวหาปลามากินนำกันครับผมแซ่บอีหลีครับมื้อนี้ เมนูแบบนี้หลายๆคนก็มักเนาะครับเนาะ ผมก็บ่ได้กินโดนคือกันครับ เพิ่งมากินมื้อนี้ล่ะ ก็เลยจัดเลยครับมา แซ่บๆนำกันกับผมเด้อครับ ผักกันหลายๆเนาะครับเนาะ แซ่บเข้ากันเลย มื้อนี้ครับบรรยากาศฝนตกริน ฝนตกรินอีกคือเก่า มื้อนี้เนาะครับเนาะ ไปทางใดบ่ได้ก็ หาแนวแซ่บๆมาจัดกันครับ ตำหมูยอ ซั่วข้าวปุ้นไปนั่นเนาะครับเนาะแซ่บ อืม ผักแนวนี้แซ่บ กรอบๆ เข้ากันเลยครับ อืม เอาพี่น้อง ข้าวปุ้นเครื่องกิโลครับเบิดแล้ว นี่ละ จับสุดท้ายครับ ซั่วใส่กันเลยเนาะ เนี่ยสดทั้งน้ำเลยครับ บักเขือ บักเขือเขี้ย สดให้เบิดเลยบักพริกบักหยังนี่ เมนูนี้ก็เฮ็ดเองเด้อครับเด้อแต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิธีเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดหลายๆแบบ โอ้ บิดรถเสียงดังแท้เนาะ <laughs> อืม มาครับผม ดูดเส้นข้าวปุ้นนำกันครับมื้อนี้ ลืมบอกครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อครับ <laughs> เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะให้เบิ่งกัน ต่อไปเรื่อยๆ เมนูนี้เราก็สิเอิ้นว่าเมนูหยังล่ะ ตำหมูยอ ซั่วใส่ข้าวปุ้นเนาะครับเนาะ เมนูนี้ โอ้บ้านนี้รถหลายขนาดครับ เสียงรถดังฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำเลย <laughs> ว่าเป็นหยังเนาะครับเนาะ ทุกคนต้อง ทำมาหากิน โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วบาดนี้ หมูยอเพิ่นก็แซ่บอีหลีเนาะครับเนาะ หอม เพิ่นว่าหยังอะหอมพริกไทยดำ ลวกขึ้นจักหน่อย แล้วก็มาใส่ตำใส่นี่เนาะ หอมพริกไทยดำ กลมกล่อมดีครับ ก็บ่แพงเลยครับ แท่งละยี่สิบห้าบาท ถ้าสั่งเพิ่นหลายๆเพิ่นก็สิอาจสิลดให้อยู่เนาะ อืม ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ผักกาด อ่อนๆ แซ่บเข้ากันเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็สิขอพอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอโชว์ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจ ฝาก กดติดตามฝาก เบิ่งฝากชมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ